หลังโดนสาว สิบเจ็ด แจ้งความ ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคำพูดคลิปแรกของสมรักษ์ คำสิงห์หลังโดนสาว สิบเจ็ด แจ้งความ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาววัย สิบเจ็ด ปีได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นแล้ว อ้างว่าถูกอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดังสมรักษ์ คำสิงห์ กระทำอนาจารโดยผู้เสียกล่าวว่าได้ไปเที่ยวกับเพื่อนและเจอกับสมรักษ์ คำสิงห์เลยได้เข้าไปขอถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จก็จะเดินกลับไปที่โต๊ะแต่ทางสมรักษ์ คำสิงห์ได้จับมือใต้โต๊ะและบอกให้นั่งอยู่ด้วยก่อนซึ่งตนก็นั่งอยู่ด้วย จนกระทั่งเวลาประมาณสามนาฬิการ้านปิดตนจะกลับแล้ว และได้เดินออกมารอเพื่อนที่ลานจอดรถหน้าร้านสมรักษ์ คำสิงห์กับบอดี้การ์ดเดินออกมาและได้บอกว่าจะไปส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งตนก็ได้ขึ้นมาด้วยพอไปถึงโรงแรมสมรักษ์ คำสิงห์ก็ได้เดินมาจูงมือไปบนห้องพักและพยายามเข้ามาลวนลามนอเองแม้พยายามขัดขืนก็ยังถอดเสื้อผ้าของตนออกจากนั้นเมื่อได้หยุดการกระทำดังกล่าวเลยได้รีบแชทไปหาเพื่อนผู้ชายเพื่อให้มารับและไปแจ้งความกันทันที ทั้งนี้ทางด้านสมรักษ์ คำสิงห์ได้ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและนักชกเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอนแต่ยอมรับว่าไปโรงแรมจริงอยู่ในห้องสองต่อสองด้วยกันซึ่งก็ไม่ปฏิเสธว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนจะเป็นอย่างไรตามอารมณ์ซึ่งตนเองก็เมา แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ทำอะไรเสร็จสิ้นพอเรานึกขึ้นได้ว่าเขาบอกตอนอยู่ในร้านว่าอายุ สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเขาอำเล่นเลยถามย้ำอีกทีตอนอยู่ในห้องเขาก็บอกว่าอายุ สิบเจ็ด ปีเราเลยหยุดกระทำและไล่ให้เขากลับซึ่งพอไล่ไปเราก็ไม่ได้ดูว่าออกไปตอนไหนเพราะเมาก็เลยหลับเลยไม่คิดว่าจะโดนแอบถ่ายตอนนี้ก็ได้ตั้งทีมทนายขึ้นมาแล้วทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย และล่าสุดยังคงเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคำพูดคลิปแรกของสมรักษ์ คำสิงห์หลังโดนสาว สิบเจ็ด แจ้งความ โดยเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนั้นได้เผยคลิปแรกสมรักษ์ คำสิงห์ซึ่งคำแรกได้กล่าวสั้นๆว่าหัวหน้าตายอย่างผมจะไปข่มขืนคน เอานิ้วชี้หน้าตัวเองไม่มีข่มขืนใครครับเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์กันว่าผมข่มขืนจริงไหมผมนี่นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอน